สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับพี่เจี๊ยบแล้วก็น้องปอง วันนี้จะพามาชมนะคะ ที่ดินนะคะ ที่ไว้สำหรับเหมาะกับการปลูกบ้านอยู่อาศัยนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ไม่ไกลจากในโซนของอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเรานะคะ
ค่ะ ที่ตั้งตรงนี้จะอยู่ประมาณซอยสิบสายตรีและสายเอกระหว่างสายตรีกับสายเอกนะคะ
ตอนนี้
จะเข้ามาจากปากถนนนี่
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะชมพื้นที่รอบๆกันก่อนเนาะว่าทางนี้เขา ทำอะไรกันอ่า ตอนนี้นะคะ แปลงของเราเขากำลัง
ก็กำลังโถมนะคะแล้วก็กำลังจัดแบ่งนะคะ
ถมที่ให้นะคะ
จะมีทั้งหมด แปด แปลงนะ บริเวณนี้นะคะ แต่ตอนนี้แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สามเนี่ยมีลูกค้าจองแล้วนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ
ค่ะ
เหมาะกับการทำที่อยู่อาศัยนะคะ บาง
อันนี้รอบบริเวณรอบๆนะเจ๊
ใช่ จะอยู่ใกล้กับโรงงานด้วยนะคะ เป็นแหล่งอุตสาหกรรมใกล้โรงงานบีฟู้ด โรงงานเบทาโก แล้วก็สวนอุตสาหกรรมเครือเบทาโกนะคะ มหาพันธ์คือเป็นเป็นแหล่งชุมชนเลยว่าง่ายๆนะคะ แล้วก็ติดกับถนนใหญ่ด้วยนะคะ ถนนอันนี้คือที่เราอยู่ตรงนี้เป็นถนนหลัก นะคะ ซึ่งสามารถวิ่งไปสระบุรีหล่มสักก็ได้นะคะ หรือจะวิ่งย้อนถ้าไปทางทิศเหนือก็วิ่งไปเส้นโคกตูมได้นะคะ ออกอ่าออกไปทางซอยสิบสองก็ได้ คือการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย
อ่ะ งั้นเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่ อันนี้อ่าหน้าถนนเข้าโครงการนะคะ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ แปด เมตรนะคะตอนนี้กำลัง่ถมแล้วก็จะเห็นรถนะคะ
ใช
แมคโครเล็กก็กำลังขุดนะคะทำทางเข้าไป นะคะ หน้าถนนกว้างนะแปดเมตรเนี่ยค่ะ
พื้นที่ อ่ากว้างกว้างกว้างมากค่ะ พื้นที่ตรงนี้เขาจะจัดสรรทั้งหมด
ใช่ แปดล็อก
แปด แปดล็อกแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สาม
ใช่ มีเจ้าของไปแล้ว
โดนจองแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ แต่ก็จะเหลือแปลงที่สี่ถึงแปลงที่แปดที่เขากำลังถมให้อยู่เนาะ
สี่ถึงแปลงที่แปดใช่ อ่า จะเห็นว่ามีเสานะคะ แต่แต่ละแปลงเนี่ยได้มีการวางผังไว้แล้วนะคะ บริเวณที่รถจอดเห็นไหม ตรงเนี้ย อ่า จะเป็นบริเวณแปลงที่ถูกจัดสรรนะคะ ถูกแบ่ง ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆล็อกๆไปจนนู่นเลยเสาแดงตรงนู้น เดี๋ยวเขาจะทำการถม ถมที่เพิ่มไปอีกนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังปรับ ปรับผังในเรื่องของตัว อ่า แต่ละล็อกอยู่นะคะ
ค่ะ ขนาดของแต่ละแปลงดีกว่าเจ๊เท่าไหร่ลองบอกให้คุณผู้ชมฟัง
อ่าตรงนี้นะคะแต่ละแปลงนะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเมตร
อือหือ
แล้วก็ลึกสามสิบสอง
กว้าง
เมตร
อ่า
ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาอันเนี้ยจับต้องได้
ค่ะ
ใคร
ราคาที่เท่าไหร่คุยให้คนอยากรู้หน่อย
โอ้ ต้องบอกว่าราคาถูกนะ ในโซนตรงนี้นะคะ งานหนึ่งเนี่ย อ่า ราคาจัดสรรอยู่ที่ สี่แสน บาท
สี่แสนบาทเองเหรอ
นะคะ สี่แสน บาทเอง เพราะเพราะ
ถูก
เพราะต้องบอกว่ามันเป็นที่ทำเลดีมากนะคะ ใครที่เคย อ่า มาดูนะคะ ในพื้นที่แถวเนี้ย แล้วสนใจอยากจะมาดูแปลงเล็กๆสักแปลงหนึ่งนะคะ ไว้เป็นที่อยู่อาศัยเวลาเราเกิดอยากจะมาอยู่ในช่วงเกษียณเนาะ
ค่ะ
มันก็สงบ
จ้ะ
ดี ไม่ต้องไปวุ่นวายกับในส่วนของ
ในตัวเมือง
ตัวเมือง แล้วก็ลองมาดูทำเลแถวนี้ได้นะคะ
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆรถแมคโครหน่อย
อ่า เราเข้าไปดูนะคะว่าตัว
แต่อย่าไปใกล้มากนะเจ๊เดี๋ยว
แต่อืม ตอนนี้กำลังนะคะกำลังปรับในเรื่องของตัวทางเข้าพื้นที่อยู่
ปรับพื้นที่ ทางเข้าแล้วเขาก็จะถมในส่วนของดินดำเนี่ย
ใช่ ถมไปนู่นเลยจนสุดสุดเสา
เดี๋ยวจะถมอีก
เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแต่ละล็อกแต่ละล็อกเขาก็จะถมแล้วก็แบ่งจัดสรร
ถ้ายังไงถ้ามีคน
ไม่ได้ไกลจากถนนดำด้วย
ค่ะถ้าสนใจยังไงนะคะติดตามที่เพจเรา
ใช่
ติดต่อสอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้
ใช่แล้วค่ะ
ที่ทางเพจเราได้เลยนะคะตามเบอร์โทรเลยค่ะ
หรืออยากจะเข้าก็จริงๆแล้วเรามีเนื้อที่นะคะ เรามีแปลงสวยๆหลายแปลงนะคะ ใครอยากได้แบบไหนนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการพื้นที่เหมาะอยากทำเกษตร อยากเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ หรือไว้เก็งกำไรนะคะ
ค่ะ
ก็ทักหาในเพจเราได้เลยนะคะ หรืออยากจะโทรมาคุยกับทีมงานเรานะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ค่ะ
ค่ะถ้ายังไงวันนี้
เราฝากเนาะ
ฝากก่อนเนาะที่ตรงนี้ถ้ายังไง
ฝาก ที่ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่สวยๆในครั้งหน้า แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บริการรับฝากขายและจัดหาบ้านและที่ดิน ซื่อสัตย์โปร่งใสตรงไปตรงมา การันตีราคาเจ้าของไม่บวกเพิ่ม การตลาดฟรี ค่าโฆษณาฟรี รีวิวทรัพย์ฟรี พร้อมวิดีโอและภาพมุมสูง คลิปวิดีโอ ลงประกาศ หนึ่งร้อย เว็บ เหมาะสำหรับคนอยากขายบ้านและที่ดินได้เท่านั้น โทรเลย ศูนย์หกสอง สองหกสาม สองสามเก้าห้า